คงไม่
อ๋อคงไม่
ไม่น่าลึกไม่น่าลึก
นะ
ก๊อกก๊อกแล้ว
เร็วตัวอะไร
ขอให้ได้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 เอา
โอ้โหดูดิ โอ้ดู ดู โอ้โหใหญ่มาก
โอ้ยป้าเขาดีใจมากเลยนะทุกคนเมื่อกี้
คุณป้าดีใจไหมครับ
ดีใจค่ะ
อ๋อดีใจ
ดีใจค่ะ สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับพวกเราโลโถ่ดากวันนี้เราจะพามาดูอะไรกันเขาจะทำการขุดไข่มดกันนะเราจะพาไปชมเลย อยากเห็นแล้วล่ะสิว่าเขาขั้นตอนการขุดเขาเป็นยังไงไปเดี๋ยวไปดูกันเลย
ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวถนนสนามครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการขุดกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะส่งเสียงเรียกเขาใส่คุณป้า นั่นเขามีเสียงตอบรับมาแล้วนะทางโน้น ได้ไหมครับคุณป้า โอ้ได้นะ
ว้าวเราก็เจอคุณป้าทั้งสองคนแล้ว สวัสดีค่ะคุณป้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะคะเขาก็มีเสบียงมากินด้วยมีน้ำมีพุทรามากินด้วย เราต้องเงียบๆนะทุกคน เราต้องเงียบๆนะ
เดี๋ยวมดจะแตกตื่น
เดี๋ยวมดจะแตกตื่นกัน มาตั้งแต่กี่โมงแล้วครับคุณป้า
เพิ่งมา
เพิ่งมานะคะ
เพิ่งมานะครับผมแล้วใช้เวลาขุดกี่วันครับคุณป้าเนี่ย
ว้าว
3 วัน
เฮ้ยลงล่างแล้วทุกคนนี่นะ เอาแล้ว
นั่นเห็นไหมน่ะคน นี่รู้
เอาแล้วลุ้นแล้วทุกคน
คนมันแดง
คาดว่าจะเจอแล้วนะ เบาๆเบาๆ
และขณะนี้ผมอยู่ทางตอนใต้ของวัดวังหมาเน่านะครับผม
โอ้มดกัดข้าแล้วมดกัดข้าแล้ว นี่นะทุกคน มดก็ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยหมดเนาะ
คนมันนั่นเห็นไหม ครึ่งวัน
ครึ่งวันนะครับ
ใช้เวลาครึ่งวันนะครับผม
ได้ไหม
กว่าจะได้มาอันนี้เอาไปทำเมนูแล้วคุณป้า
ออกไปดอง
เอาไปดอง
ไปดองนะครับ
ดองไข่มด
มันเหมือนพวกไข่ข้างบนต้นไม้ไหมครับ
ไม่เหมือนต้องวันเนี่ย ใหญ่กว่า
คนละไข่นะทุกคนผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ
ใหญ่กว่าต้นขอบมันนี่เลยนี่ดูรูมัน
นั่น โอ้นี่นะทุกคน
รูมันเลื่อม
อ๋อคือแบบตามรูไปเรื่อยใช่ไหม
มันจะมีรูนะเห็นไหม
ใช่ต้องดูตัวด้วยแล้วมันจะไปอยู่ที่รังใหญ่ๆมัน ใต้ดิน นี่
เขากำลังช้อนชัยตามไปนะทุก
ตัวมัน
อ๋อมันจะตามนี้ไปเลย
คน
โอ้โหนั่นตัวออกนี่
เฮ้ยตัวออกแล้วทุกคน
ออกมาแย่แล้ว มันจะไปลงตีนปวกเหรอมัน
เราต้องใช้ไม้แย่นะ
ตัวออกมาแล้ว
เดี๋ยวหลงแย่ดูตัวมันก่อน
อ๋อนั่นไงตัวเต็มเลยทุกคน นั่นไงตัวเต็มเลย
ตัวเต็มว่า
แต่อาจจะไม่เห็นนะทุกคนเพราะตัวมันเล็ก
เดี๋ยวเขาจะทำการเอาไม้แย่
หาลูกอื่นให้
ทำการหารูอื่นแล้ว
มันต้องให้ตัวเยอะ
เราขอให้ได้นะทุกคน เอาที่ดินถล่มไปแล้ว
นี่มันกบแล้วนะ กบแล้วนะ ใช่เหรอใช่นี่แล้วมีรูออกตัวออกกบแล้วเยอะเลย
นั่น
นั่นแหละ
คาดว่าจะเจอนะทุกคน
โอ้โหยังไงมารวมกันอันนี้เป็น
ออนไปหลายทางครับ
ไปมันรวม มันหลอกลวง
ขอให้เจอนะทุกคนเราอยากให้ทุกคนได้เห็นนะ แย่ลงไปดูแล้วนะคน แย่แล้วก็ขุดไปนะ
กบหมดแล้วไงกบออกมาแล้วไหม
อุ้ยมันมีรูเต็มเลย รูเต็มเลยอะออกมาเต็มเลย
แบบนี้ อะไรเอานี้ใช่ไหม
โอ้คาดว่าจะเจอนะทุกคน เราใช้จอบแล้วขุดไป เดี๋ยวเราจะได้เห็นไปพร้อมกันนะ
ขายแพงไหมครับเนี่ย เป็นกิโลหรือเป็นอะไร
เป็นโล
โอ้เป็นโลโล500เนี่ย
โอ้โลละ500ทุกคนแต่มันหายากมาก
หายากไม่
แต่หายากมาก
หายากมากกว่าจะเจอก็
มันลุกกบเลยนะ
มันน่าสนุกมากนะทุกคนดู แต่ก็กว่าจะเจอ ใช้เวลา
รู้ป่ะ เยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะใช้ไม้แหย่ลงไปดูอีกนะ ดินก็แข็งนะ
ดินแข็งปวก
เดี๋ยวหน้าเห็ดโคนก็จะ มีเห็ดโคนอีกนะทุกคน
มัน มีมดตรงไหนมีเห็ดตรงนั้น มันใช่
รูเจอรูอีกแล้ว
กบเต็ม
เราก็ใช้ไม้แหย่ไป
รวมกันเนี่ย ตัว
นี่ไงทิวมด
โอ้โหไม่รู้กี่รูเลย
ไม่รู้กี่โล
โอ้โหรูเยอะมาก
ไม่รู้กี่โลนี่ไม่ใช่ไข่มดนะทุกคน
ถ้าทางจะ
มันชอนชัยไปหลายที่นะทุกคนถ้าคนขุดไม่เป็นไม่รู้นี่
ไม่ได้
เราไม่รู้เลยนะไม่ได้กินเลยนะวันหนึ่งอะ
ไม่ได้กินมาเลย
กินนะ
ว่า
เผลอว่าเจอนี่มัน ที่ก็ฟ้าว
บางทีก็ฟาวนะทุกคน
ใช่ ไม่ได้ง่าย
เมื่อกี้ป้าน้อยขุดตรงนู้นได้ไหม
ไม่ได้
นั่นนะเขาขุดตรงนู้นไม่ได้นะทุกคนก็เฟลไปกว่าจะได้นี่มันยากมากเลยนะ
ยาก รู้น่ะ
ไอ้รูนี้ท่าทางว่าจะมีไหมคุณป้า
ยัง
ยังไม่มั่นใจ
ตอบไม่ได้
ยังไม่ตอบไม่ได้นะ
แต่มันมีตัวแล้ว
ยังไม่มั่นใจนะแต่มันก็เจอตัวแล้วแต่ก็ยังไม่มั่นใจ ต้องรอชมรอชม
เมื่อวานไม่เจอหัวออกเป็นกองตัว
รอ
เอาไม่ได้อะ
เราต้องหลบก่อนนะระวังหัวนะ <laughs> คุณป้า
เราต้องอยู่
มันไปเจอรากไม้อย่างนี้มันอยู่ใต้รากไม้
โอ
อ๋อ้
เจอ
เมื่อวานก็ไปขุดเหรอจ๊ะ
เมื่อวานไป
เจอได้ไหม
ได้
ได้นะเมื่อวาน
อันนี้เราไปขายที่ไหนป่ะ
ขายให้กิน
ไม่พอจะขาย
ตามบ้าน
อ๋อขายตามบ้าน
นะทุกคน
ขาย
ไม่พอจะขายนะทุกคนเพราะว่าเยอะ คนต้องการเยอะมันขุดยากมันหายาก
ปีนึงได้กินครั้ง
ปีนึงได้กินครั้งหนึ่ง
ไข่มันจะไม่เหมือนบนต้นไม้นะ
ไม่
บนต้นไม้พวกเขาไปแกงไปเลย
โห
นั่นแหละ
ทางอีสาน
อัน นั้นหาง่ายอันนี้หายากไง
นี่ค่ะ
ตอนนี้ก็ขุดมาได้จะครึ่งเอวแล้วยังไม่เจอเลยครับดูโอ้โหจะครึ่งเอวป้าน้อยแล้วนะ
แต่ถ้าได้มาก็แบบแซ่บมาก แซ่บ
แพงมากด้วย
คนซื้อนี่ก็ต่ออีกคนซื้อนี่ก็ต่ออีกคนซื้อนี่ก็ต่ออีก
โอ้โหยังจะต่ออีกเหรอ กว่าจะได้เนาะ
ขอร้องอย่าต่อเลย
ดูดิครับขอร้องอย่าต่อเลย ดูกว่าจะได้มานะต้องใช้แรง
โลนึงก็500ขึ้นนะทุกคน
500ขึ้น
เพราะว่ามันหายากมากเลยวันนึงบางทีไม่ได้
ต้องโน้นมัน
ถ้านั่งนี่แบบ
เกือบไม่ลงเลยเกือบไม่ถั่วแล้วนะ ความลึกนะ
เราต้องแบบตามรูไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวตาม
มันมีหลายรูนะมันหลอก มันมีหลายรูมันหลอก
ขึ้นเลยนะ
บางทีแบบปวกพังอ่ะขุดจนปวกพังเลยนะบุบไปเลยโค่นไปเลยเขาบอกนะ
ตามโค่น
แบบถ้าขุดแล้วบางทีก็เจอรังเล็กบางทีก็เจอรังใหญ่นะ
มันให้เราตามไปเรื่อย
เม็ดนี่แป้งเลยทุกคนแต่ตัวมดอะตัวนิดเดียว
เนี่ยโค่นเลย หลังโค่นไอ้ปวกโค่น
ป้าเขาก็จะมากัน2 คนบางทีก็3 คนนะ
นี่
<laughs> ก็จะหารกันทุกคน
ใช่นางทำมันหนีไป
<laughs> เราก็ลุ้นนะทุกคนอยากให้เขาได้แล้วเราก็อยากเห็น
พอเรามาขุดไข่มดไงแล้วก็เลยมดกัดเนี่ย
ขุดไปคันไปทุกคน
บอกมันกัด
เมื่อวานรอซะ <laughs> รอยเต็มเลย
น้อยนี่เต็มเลย ขุดลง
เอาละ
ขุดลงไปงั้นไง
เอาละเจอทิศทางแล้ว ตอนนี้ก็เจอทิศทางแล้วทุกคน
มาชวนมาหากันอะ มดออกมาเต็มแล้ว
นี่ลูกมดโอ้ยออกมาแล้ว
หัวคักเลย
หูเยอะเลยลูกมัน หรือตัวมันเนี่ยเอ้ยตัวมันเลย
ตัวมันไม่ใช่ลูกมันนะทิวตัวมัน
โอ้โหน่าจะลงไปข้างล่างเลย
อุ๊ยออกมาขุยเยอะเลยอ่ะ
แล้วก็ตามทางไปเรื่อยๆ
นี่แหละเราจะเจอแน่
นี่แหละรัง ลึกเลย
โอ้เริ่มเลยนี่เยอะนี่เยอะมากเยอะมาก
คาบไข่
หนูว่าใช่แน่ๆคาบไข่ขึ้นแล้วทุกคนเราจะเจอแล้ว
เออคาบไข่ขึ้นแล้ว นี่นะ
ป๊อกป๊อกไหม
คาดว่า
โอ้โหป๊อกป๊อกนะ
จะลึก
คงไม่ลึก
อ๋อคงไม่ลึก
ไม่น่าลึกไม่น่าลึก
นะ
ก๊อกก๊อกแล้ว
เร็วตัวอะไร
ขอให้ได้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 
อย่างนั้น ลึกลง
แดงต่างจากดินที่เขาขุดอะ โน่นก็รู้ ผมว่าหลังใหญ่แน่
ดังกุ๊กกุ๊กเลยว่ะ
เฮ้ยกุกแล้วกุกแล้วกุกแล้วเอ้ย
ขอให้เจอขอให้เจอ
เออ
เอาแล้ว
แล้วก็เฝ้าระวังอยู่ห่างๆนะทุกคน
แล้วก็เฝ้าให้ป้าเขาได้ไวๆนะ เพราะขุดมาเหนื่อยมากแล้วนะ แต่ครึ่งวันแล้วนะ ขุดมาเนี่ยนะ
นี่ก็รู้ลึกลึกเท่าคนแล้วได้
นั่ง
อุ้ย ดังแล้วเจอแล้วทุกคนโอ้โหเจอแล้ว
เจอครับเจอครับฟันธงแล้วเจอ แล้ว อ๋อตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
อู้ ดังปุ๊กปุ๊กนะ
เจอนะเพราะว่าเขาฟันธงว่าเจอแล้ว
ใช่ อู้ฟังเสียงฟังเสียง
บอกว่า
ปุ๊กปุ๊กเลย
นั่นกึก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  โหคนขุดไม่เป็นไม่รู้เลยนะทุกคนเพราะว่าแบบต้องอะไรหลายๆอย่างนะพร้อมกันนะ
กุ๊กแบบไหนอ่ะ กุ๊กไม่โบ๊ะอะไรที
กุ๊กไม่โบ
มันใกล้เข้าไปแล้วโอ้โห
ต้องโอ้ยโบ๊ะแล้ว
โบะแล้วโบะแล้วโบะแล้ว
ถึงแล้ว
ได้แล้ว
ได้นั้นมา
ได้แน่ได้แน่ได้แน่ทุกคน พอมันกุ๊กมันจะโบ๊ะถ้าโบ๊ะนี่เจอ
โบะนี่เจอเลย
โอเค
แต่มันตก บ่อแล้วนะ
รอยยิ้มของคุณป้าก็โผล่ขึ้นมานะเมื่อทันทีเมื่อเจอโพรงมดแล้ว
เอาถอยให้ป้าเอาดินออกทิว
อ่ะทายครับเดี๋ยวผมจะเอาดินออยไปครับ
ช่วยเลย โอเค รากไม้ก็มีนะ
ไม้เยอะแยะหมด ยุบเลย
ยุบแล้วยุบแล้ว
ยุบแล้วยุบแล้วยุบแล้ว
ถ้ายุบก็คือเจอแล้วนะ ต้องตักเอาบุ้งกี่มาด้วย
ไม่ต้องพุ่งกี่อย่างเล็กๆนี้ ใส่นะ
เอาติดมาด้วยนะ อุ้ย
อยู่ยุบแล้ว
ยุบไปแล้วยุบไปแล้ว
ยวก
<laughs> ยุบยุบ
ไปดิ
แบบ ขุดรอบเลยนะ ผลสุดท้ายมันอยู่ตรงนี้
ว้าย
โอ้โหบุแล้ว
ว้า
มันหลังไหนทั้งวัน
เอาไหนไข่
นี่
อุ้ยเจอแล้วเจอใครแล้ว
อุ้ย
แล้วเองเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วอยู่ไหนมันจะขาวอย่างนั้นเลย
โอ้รังใหญ่มากเลย
อุ้ยเม็ดแป้ง
โอ้
อู้นั่นน่ะแป้งมันน่ะอร่อยมากไอ้กลมๆอ่ะ
ใช่
โอ้
โอ้
คาดว่าจะใหญ่นะทุกคนอู้
หลังใหญ่นะป่ะ
กลมๆกลมๆมันคือแป้งนะทุกคน
ใหญ่ ฮะ ลึกมากเลย
ลึกมาก
โอ้ตัวมันเต็มเลยอะ
ดินมันจะยุบ
ไม่น่าเชื่อนะตัวแค่นี้ไข่เบ้อเร่อเลย
แล้วคัน ไม่ได้จับไปดูตัวมันนิดมากนี่แหละเห็นแล้ว
นิดมากเนาะ
ป้าผมขอตัวมันหน่อย
คันนะ
คันไง
นิดเดียว
เออมึงเห็น
เขาจะดูตัวมัน
มันคันมากทิวเห็นไหม
อุ้ยจับสักตัวนี่ นิดเดียว
โอ้ดูเขาก็เตรียมถังมา
ทุกคน มันคือมดทั้งนั้นนะตัวเล็กๆเต็มหมดเลยแดงๆน่ะใช่เลยตักแล้วเริ่มตักแล้ว
แล้วก็ตื่นเต้นแทนคุณป้านะ
เฮ้ยแล้วก็เจอ
นี่อุปกรณ์
นี่ดูมดที่นี่ตัวอย่างนี้
โอ้
นิดเดียว แต่กัดระเบิด
กัดระเบิด หลายล้านตัวมากเลยเป็นแสนตัวนะทุกคน ทิวดินดินดินทิว
เตรียมถังมาใส่ครับ นี่ก็ตักดินตักมดออกก่อน
ตักเอาดินออกก่อนเยอะจัด มีอะไรสารพีมานะ
สารพี
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
อู้มันจะเป็นบูลงไปกันโอ้โห ป้า ผมดีใจเลยดีใจแทนเลย โอ้โห
เห็นไหม
แป้งใหญ่มาก
โอ้คือใหญ่มากอะ
โอเคเลยอะ
มันชัน
โอ้โหใหญ่มาก
โอ้ยป้าเขาดีใจมากเลยนะทุกคนเมื่อกี้
คุณป้าดีใจไหมครับ
ดีใจค่ะ
อ๋อดีใจ
ดีใจค่ะ
ไม่เสียแรง
ไม่เสียแรงที่ขุดลึก
หายเหนื่อยละ
หายเหนื่อยแล้ววันนี้หายเหนื่อยแล้ว
ขนาดนี้ โอ้โห
เป้งเลยทุกคน
สุดยอดเลยวันนี้
สุดยอดเลยวันนี้
ใหญ่มากใหญ่มาก
ใหญ่แล้วทุกวัน
ใหญ่กว่าทุกวันนะป้าบอกว่าใหญ่กว่าทุกวันเลยนะสุดยอดมากวันนี้
วันนี้อะไรมันป้า
ไหน
ดำๆอ่ะ
ตัวมันเนี่ย
ตัว
มันออกเป็นตัวแล้วแก่
โอ้
มันจะแก่
เยอะมาก
แก่แล้ว
ใหญ่ด้วยนะ
ค่อยโอ้โหใส่สายไม่ค่อยมีเลยมันเป้ง
อ๋อพอตั้งไปนี่แบบบูลงมาเลย
มันยุบไปเลย
โหดูข้างล่างขาวโว้เลยขาวโพลนเลย
ยวบ
โอ้โหมดก็แบบ
สุดยอด
สุดยอดเลยนะน่ะแดงๆนะมดทั้งนั้นเลยเห็นไหมทุกคนเนี่ย
โอ้ดู
ดูดิ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ เป็นไข่อย่างนี้ได้ไงอ่ะ
แบบมดทั้งนั้นนะทุกคนเห็นไหมดิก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 น่ะ
หล่นก็แตกอะ
ดู
ซ้อนข้างล่างขึ้นมา
เราดวงดีมากนะเพราะว่าเรามาตอนที่เขาได้
ป้าผมจำ โอ้โหใหญ่มาก
เขามาเจาะไว้แล้วนั่น
อ๋อเขามาเจาะไว้แล้วนะ
แต่ไม่เจอ
ไม่เจอ
เขาเจาะแล้วไม่เจอ
เสร็จเรา
<laughs> เพราะว่าคนที่แบบเขาไม่มีความพยายามนะ
ไอ้เล็กนี่ก็กินได้หมดเลยไหมป้า
ได้หมด
ขาวๆเล็กๆไง
เป็นด้วย
คนที่เขาไม่มีความพยายามนะเขาก็แบบขุดหน่อยนึงเขาก็ไปแล้ว
เป็นชั้นเห็นไหมนี่
โอ้โห
โอ้
เป็นชั้นๆเลยอะ
โหดูดิป้าแบบเป้งเนี่ย
โอ้ย
ไข่มันอะ
แบบดีใจด้วยนะ
อยู่ในรูมันอะ
นี่
ไม่เอา
วันนี้ไม่เอา
อ๋ออันนั้นไม่เอา
โอ้ดูดิ โอ้ดู ดู มันกินสดได้ไหมป้า
ฮะกินสดได้เอาทิวลองกินเม็ดนึงนะ
ได้
ไม่มันกินสดได้นะทุกคน
อ่ะ
ดู
ได้
ทิวกินโชว์เลยอย่าเพิ่ง
ผมจะลองนะ
เอา มือสั่นมันมือสั่นแล้วใส่ไว้ก่อนดิ
5 4 3 2 5 4 3 2 1
แม่มัน
เป็นไงโอ้รสชาติแบบ
มันไหม
มันนะป้ามันแล้วแบบมันแตกในปากแบบ
มันมาก
มันมาก
เขาไปดอง
นี่แหละเขาเอาไปดองน้ำปลา
เนอะ
อร่อย
อร่อยมากป้า
แล้วมันจะเปรี้ยวเองถ้าดองมันเนี่ย
อ๋อ
อันนี้มันออกแบบมันๆเลยแบบ
มัน
อธิบายไม่ถูกมันโหแตกในปากแบบ
เฮ้ย
ละมุนมาก โหเลยเยอะมากเยอะมาก
เราเขาได้เยอะด้วยนะวันนี้ คุ้มแล้ววันนี้คุ้มแล้ว ป้าน้อยจะไปขุดอีกไหม
ไป
เดี๋ยวไปอีกนะทุกคน ว้าว
อยู่ถึงวันนะมัน
โหป้าเขาจะไปอีกนะก็ขอให้ป้าได้เยอะๆนะวันนี้
ขอให้ได้เต็มกระแป๋งอะ
โอ้ยังไม่หมด
โอ
ข้างบนยังได้ตักเลยข้างบน
้ ฮะ
ฮะ โอ้โห
แค่นี้ก็จะเต็มแล้ว เอาไอ้ใบเล็กๆเราก็เอาใช่ไหม
เอาหมด
อ๋อเอาหมด
มันปนกันนี่แหละ
แต่ถ้าได้เป้งๆนี่ดีเลยเนาะ
โอ้
ทิวดินทิว
มันต้องปนกันงั้นไม่อร่อย ไม่อร่อย
อ๋อ
อ๋อ
ป้าต้องไปคัดเอาดินอะไรออก
เดี๋ยวไปลอยน้ำ
อ๋อลอยน้ำเขาจะเอาไปลอยน้ำนะแล้วก็ไปใส่ผ้าขาวบางปุ๊บไข่มันก็จะลอยขึ้นมาเลย
ลอยแล้วก็ลิน
ใช่แล้วก็ลิ้นออกแล้วได้ไข่มาโอ้โห สุดยอดอะ หมดแล้ว
พอแล้ว
หมดแล้วนี่
โอ้โห นี่เก็บช่างนี่ประมาณ
โอ้โห
รวมดินด้วย
โลกว่า
เกือบ2 โลแน่ในป่าผมว่าเนี่ย
ไม่ถึง
ไม่ถึง
โลกว่า
ตอนเนี้ยนะ
อาจจะได้โลกว่านะ
มันได้โลกว่า
เสร็จแล้วเราก็จะเอาดินยัดเข้าไป
โอ้ได้ป่ะ
นี่
เนี่ยเลยบ้านนี้เนี่ย
ดู
โห
สุดยอดอ่ะโหกว่าจะได้มากินนะทุกคน และมันอร่อยมากด้วย สุดยอดแล้ว
แล้วก็แพงด้วย
แล้วก็แพงนะ นี่ป้าเขาเสร็จแล้วก็จะถม
เขาจะกบ
กบ
มันอยู่ต่อ
ให้มันอยู่ต่อนะ
ให้มันอยู่ต่อก็เป็นเนี่ยปลวกแรกที่เขาขุดไว้นะทางป้าเขามาขุดไว้แล้วมันไม่เจอนะเขาเลยย้ายเขาไปปลวกทางนู้นนะอันนี้ก็ใช้เวลาขุดอยู่พักนึงเมื่อไหร่ดูในท่าแล้วนะ
โอ้โหพักนึงอะก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะทุกคนแล้วเขาก็กบไปแล้วป้าเขากบไปแล้ว ไม่เจอนะก็เลยเปลี่ยนปวกใหม่นี่ก็จะเป็นปวกนี่ แต่ป้าเขาไปหาขุดฝั่งนู้น
ก็เจอนะโหประสบความสำเร็จเยี่ยมเลย แต่ตอนเนี้ยป้าเขาจะไปขุดต่อนะเดี๋ยวเราก็ไปดูตอนเย็นตอนเขาล่อนไข่ได้ไข่ออกมาพร้อมขายนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ
คนนี้ก็ล้างแล้วนะ นี่อ่ะ
ล้างแล้วนี่
โอ้ยเน้นๆน่ะ อันนี้ที่ขุดได้ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก ปนกันน่ะรวมกัน
อ๋อรวมกัน
รวมแล้ว
นู่นดินมันก็จะอยู่ข้างในนะทุกคน
เห็นไหม ไข่มันก็จะไหลลงไป
โหเป็นโลได้เนาะ กว่าด้วยวันนี้คุ้มแล้วทุกคน
เอาใหม่นะ
ว้าว นี่แล้วเราก็ใส่น้ำไปอีกแล้วก็ค่อยๆเทนะ
ใช่ ซาวอีก
ซาวอีกหลายๆน้ำเหรอ
ใช่ใส่ถังน้ำใส่แล้วก็ลิ้นหนึ่งต้องล้างให้ขาวอ่ะ
เนี่ยนะ ต้องล้างให้ขาวจั๊วะ
ให้หมด ดิน ก็ไม่มีอะไร
ว้าว แล้วเก็บไม้เก็บอะไรออกนี่ตัวมดยังอยู่เลยนี่
ใช่
มดยังอยู่เลยอะ นี่ มันจะลอยนะไข่มดมันจะลอย
ลอยละลายไปเรื่อยลงไปเรื่อย นี่เราเห็นแล้วจะหมดแล้ว
ดินมันก็จะตกตะกอน
นี่
ขั้นตอนการทำนะล้างหลายหลายน้ำ
หลายน้ำมากอย่าล้างไม่มีหลายน้ำหลายเรื่องหลายราว
จนขาวจั๊วะ หนักตึง
ไปมันมีเยอะแยะเลย เต็มไป
เนี่ยต้องล้างอีก
ล้างเยอะ
หลายน้ำเลยแหละ เอา
ไม่ได้ที่นี่
รากไม้ออกเอาขี้ดินออกให้หมดให้ขาว
ขาว ชัว เปิดมันมา อ่ะจมไปเลย
เนื้อเน้นๆน่ะ ไข่เน้นๆน่ะ โหไข่เต็มเลยข้างล่าง
เออใส่น้ำ
เต็มเลยอะ
ดินดิน
ไข่ทั้งนั้นอะ ว้า โลโทดาก